สัญญา
สัญญานะหนูไม่กินโค้ก
สัญญาสัญญาทำ3นิ้ว สัญญาว่าจะไม่ซื้ออะไร
ไม่ซื้ออะไร
สัญญาว่าจะไม่ซื้ออะไรอีก
หนูก็ไม่ซื้ออะไรอีก
ไม่ซื้ออะไรอีกหมายความว่าไง ไม่ซื้อโค้กใช่ไหม
ไม่ซื้อโค้ก
อ่ะสัญญาทำสัญญาก่อน 3นิ้วสิ เออ นั่นแหละ 3นิ้ว เอายกนี่ ยก สัญญา
สัญญา
สัญญาว่าจะ
ไม่ซื้อโค้ก
แน่นะ
แม่
ใครผิดสัญญา
จะเป็นหมาบอกบอกตัวเล็ก
เออ อ้าว 1สเต็ป เร็วๆ เต้น ดึด ดืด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 
แม่ แม่
ดิกดิกดิ ทำขากระดิกกระดิกที่ขากระดิกข้างหนึ่ง อย่างนั้นเหรอ?